เอ่ออย่างไตรมาสสอง สาม สี่ของปีที่แล้วเราก็จะเห็นว่าลบ สิบแปด สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็ก็หายไปเงินก้อนนี้ก็หายไปด้วยนะครับ
ครับ
CPALL เนี่ยไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้ออีกแล้วนะครับเพราะ CPALL เนี่ยเขามี Tesco เข้ามาด้วยนะครับ
อืม
Tesco เป็นยังไงนะครับต้องบอกว่า Tesco เนี่ย ก็เอ่อโดนผลกระทบค่อนข้าง เยอะนะครับ
อา
นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมนี้ที่ว่า
ครับ
ถ้าเราเปิดประเทศแล้วแล้วเทรนด์ food delivery ยังมียังดีอยู่เนี่ย
ครับ
ในแง่ของยอดขาย MAKRO เนี่ยอาจจะกลับมาโดดเด่นกว่าคนอื่นได้เหมือนกัน
ขอขยับไปต่อที่หุ้นในกลุ่มค้าปลีกครับ ตกลงท่องเที่ยวโรงแรมกับค้าปลีกเนี่ย โดยเฉพาะท่องเที่ยวกับค้าปลีก มันมีส่วนเชื่อมโยงกันไหม มีส่วนเชื่อมโยงกันตรงไหนไหมครับ คุณเอกครับ ถามจริง
ครับต้องบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาบินมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็ ก็หนีไม่พ้นที่เขาต้อง เดินเข้าเซเว่น ซื้อกินร้านอาหารใน
อ่าอ่า
กินอาหารในในร้านอาหารเมืองไทยนะครับชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ประเทศไทยนะครับก็มีการพึ่งพา การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับถ้าปีหนึ่งเก้าเนี่ยเราพึ่งพาเกือบประมาณ
อืม
หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับที่เขาใช้จ่ายอยู่ในประเทศไทย
ครับ
นะครับต้องบอกแบบนี้แล้วถ้ามองในแง่ของตัวเอ่อ private consumption นะครับว่าการใช้จ่ายบริโภคในประเทศเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆแล้วเป็นของชาวต่างชาติเกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีหนึ่งเก้าเลย
เกือบหนึ่งในห้า
นะครับชัน
เกือบหนึ่งในห้า
ใช่ครับ
อืม
แล้วถ้าอยากเห็นภาพจริงๆว่าเรา เรา เอ่อพึ่งเขาการเติบโตแค่ไหนเนี่ยปี สองพันสิบ นะครับ มาจาก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับพามาสิบปี เป็นเกือบเท่าหนึ่ง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราค่อนข้างพึ่ง เขาเยอะเลยครับทั้งเรื่องของจำนวนและการเติบโตนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่พอพอนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเข้ามาไม่ได้เนี่ยกลุ่มค้าปลีกนะครับที่มีสาขาอยู่ในหัวเมือง
อืม
ท่องเที่ยวและกรุงเทพนะครับก็จะโดนผลกระทบ
อืม
ไปตามๆกันนะครับ ฉะนั้นถ้ามองในแง่ของปี สองพันยี่สิบ นะครับพอไม่มีชาวต่างชาติเข้ามาเลยเนี่ยมาเข้ามาได้แค่ สองสาม เดือนเนี่ย ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ที่ชาวต่างชาติใช้จ่ายในประเทศไทยเนี่ยตกจาก สิบแปด นะครับ เหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่
โอ้โฮ
ยอดขาย Same Store Sale ของแต่ละคนนะครับ
ครับ
ก็ติดลบกันเยอะตามๆกันไปนะครับ
ภาพนี้เห็นชัดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวหายทำไมรายได้ของกลุ่มค้าปลีกนะบางส่วนนะครับ
ครับ
ที่มีสาขาเยอะๆเนี่ยถึงได้ลดฮวบลงไปด้วยนะครับ พูดอย่างเนี้ยผมนึกถึงภาพเวลาเข้าเซเว่นเนี่ย ตอนที่นักท่องเที่ยวจีนยังเข้ามาได้อยู่นะ โอ้โห คิวเพียบเลย ซื้อนมอัดเม็ด <laughs> นะ แล้วก็ซื้อหลายอย่างเลย พอนักท่องเที่ยวจีนไม่มาเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขายรายได้และกำไรของค้าปลีกสะดวกซื้ออย่างเซเว่นด้วย อย่างนั้นใช่ไหมครับ มีนัยยะด้วยใช่ไหมครับ คุณเอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเราลงไปดูที่ CPALL นะครับ ผู้บริหารร้านสะดวกซื้อสะดวกอิ่ม เซเว่น อีเลฟเว่น กันต่อไหมครับ แต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นเห็นว่ามีตัวเลขภาพรวมอยากจะให้เราเห็นต่อด้วย อย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณเอกครับ
ครับ ครับ ก็อาจจะพูดเป็นสั้นๆนะครับ ถ้ามองในแง่ของการ การ เอ่อ หายไปนะครับ ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นรายไตรมาสต้องบอกว่า เอ่อ กระทบกับ การบริโภคในประเทศยังไงนะครับ ก็
อืม
เอ่อ อย่างไตรมาส สอง สาม สี่ ของปีที่แล้วเราก็จะเห็นว่าลบ สิบแปด สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็
ครับ
ก็หายไปเงินก้อนนี้ก็หายไปด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า
อืม
เอ่อ ภาพนี้เนี่ย เป็นข่าวร้ายในที่เราเห็นเพราะเราโดนไปแล้ว ที่เราโดนไปก็คือไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าแน่นอนเป็นข่าวดี
ครับ
ว่าเราโดนไปแล้วเท่านี้นะครับเราเห็น
ผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแล้ว
เราเห็นแล้วว่าเท่านี้นะครับ ฉะนั้นเรารู้แล้วว่า มันคงไม่ลงไปลึกกว่านี้แล้วนะครับ ฉันก็จะเห็นเป็นภาพว่าโอเค แล้วถ้าฟื้นตัว เราก็ได้เงินก้อนนี้กลับเข้ามาหมุนในระบบของเราเหมือนกัน นะครับฉันก็แน่นอนเป็นภาพที่สุดท้าย
อืม
ลิงก์กลับไปที่กลุ่มท่องเที่ยวนะครับ เราก็มองว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นปีที่การ กลับมาของการท่องเที่ยวเนี่ยจะมาช่วยไม่ใช่แค่ของกลุ่ม โรงแรมและสนามบิน
อืม
นะครับ จะมาช่วย
ครับ
กลุ่มของค้าปลีกด้วยเหมือนกันนะครับ
อืมครับ ค้าปลีกเนี่ยเดี๋ยวนะ ก่อนจะลงไปดู CPALL นะครับ คุณเอก เอ่อ ทางหลักทรัพย์กรุงศรีเวลาวิเคราะห์ เวลาให้ข้อมูลผู้ลงทุนเกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มค้าปลีกเนี่ย มันมีแบ่งเป็นกลุ่มๆ มันมีแบ่งเป็นส่วนๆไหม เราจะได้ตามได้ถูก เราจะได้แบ่งประเภท เวลาทำกันบ้านจะได้ง่ายหน่อยครับ คุณเอกครับ
ครับผมก็การแบ่งกลุ่มของของเอ่อค้าปลีกเนี่ยแบ่งเป็น สองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเลยก็คืออยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับ กลุ่มที่สองคือขายอะไรนะครับ กลุ่มอยู่ที่ไหนเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบนะครับ กลุ่มเมืองท่องเที่ยวและหัวเมืองนะครับ หรือกลุ่ม Urban นะครับ กลุ่ม เอ่อต่างจังหวัดนะครับ กลุ่ม up country หรือ rural area นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ
อืม
ก็กลุ่ม urban เนี่ยแน่นอนเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีเอ่อสัดส่วนรายได้ที่ลิงก์กับการท่องเที่ยวพอสมควรนะครับ อย่างเช่นกรุงเทพเองเนี่ย กรุงเทพไม่ใช่ว่าเป็นเมืองหลวงอย่างเดียวนะครับ ก็เอ่อเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปให้สั้นๆนะครับ ปี สิบเก้า เรามีนักท่องเที่ยวประมาณ สามสิบเก้า ล้านคนใช่ไหมครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยมาเที่ยวกรุงเทพนะครับ อยู่ในกรุงเทพนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ใช่แค่เอ่อเมืองหลวง
อืม
แต่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยไปในตัวนะครับ
ครับ
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มของต่างจังหวัดเนี่ยเอ่อลิงก์ยังไงนะครับ ก็คือไม่มีท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่มีรายได้มาจากภาคการเกษตรค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
กลุ่มที่เอ่อมีรายได้ภาคการเกษตรกับข้าวนะครับ หรือผลไม้หรือยางนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็เป็นกลุ่มจังหวัดเหล่านั้นนะครับ เช่นถ้าให้เทียบกันนะครับ กลุ่มค้าปลีกที่เป็นหัวเมืองเนี่ยก็หนีไม่พ้นครับ เซเว่น อีเลฟเว่น CPALL นะครับ
อืม
แมคโคร นะครับ โฮมโปร แล้วก็ ซี อาร์ ซี นะครับ เอ่อกลุ่มต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
ถ้าให้เห็นภาพก็แน่นอน global นะครับ ดูโฮม นะครับ ที่เป็นกลุ่มต่างจังหวัดมากกว่าหัวเมืองนะครับ
ครับ
แล้วส่วนขายอะไรนะครับ ก็แน่นอนแบ่งเป็นสองแบบนะครับ ของใช้ประจำวัน consumer staple นะครับ หรือของใช้ big ticket นะครับ หรือ consumer discretionary ครับ
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่นะครับ
เออ
consumer staple หรือใช้จ่ายประจำวันมีอะไรบ้างก็ของกินของใช้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่า MAKRO นะครับ
ครับ
เอ่อ ของชิ้นใหญ่ก็เริ่มจากเสื้อผ้านะครับ พัน พันบาทต้นๆจนถึงมือถือนะครับ หรือ
ครับ
ตกแต่งภายในบ้านนะครับ คอมเซเว่น ซินเน็ก เอ่อ โฮมโปร ซี อาร์ซี
อืม
นะครับ ก็เป็นกลุ่มนี้ไปนะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้น
แน่
ในมุมนี้เนี่ยเรามองในกลุ่มของ เอ่อ มุมลิงก์กับท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องมองเป็นในเรื่องของที่ไหนมากกว่านะ ก็คือ
ครับ
ณตอนนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่ากลุ่มของ Urban นะครับโดนผลกระทบค่อนข้างเยอะใช่ครับเมือง
ในเมือง ครับ
Urban กับเมืองท่องเที่ยวเนี่ยโดนผลกระทบค่อนข้างเยอะเพราะท่องเที่ยวหายไปนะครับ
อืม ครับ
และสิ่งที่ตามมาคือพอไม่มีอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้เนี่ยในช่วงนี้นะครับ คนที่เคยทำงานในอุตสาหกรรมนี้เขาก็ต้องย้ายกลับบ้านไปหางานที่อื่นทำเนี่ยก็แน่นอนนะครับ
อืม
ก็ย้ายอาจจะมีย้ายกลับกลับบ้านไปอยู่ภาคกลางภาคอีสานนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ ค้าปลีกของที่เป็นต่างจังหวัดนะครับ Global หรือดูโฮมเนี่ยยอดขายดีขึ้นมาในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นภาพนั้นไปนะครับ
อืม อืม ครับ อ๋อ ถ้าเกิดว่าแบ่งค้าปลีกเป็นสองส่วนหลักๆในเมืองกับนอกเมืองเนี่ย
แต่แล้ว
คุณเอกมองในเมืองเชิงลบหน่อย แล้วก็มองนอกเมืองเนี่ยเชิงบวกหน่อย
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับถ้าแบ่งกว้างๆ
ครับ
เชิญต่อครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นภาพที่เราเห็นในปีที่แล้วแล้วก็ในปีนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยเราซื้อหุ้นเป็นการมองภาพภาพถัดไปหลังจากนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยก็ในเราเราเห็นแล้วว่า ถ้าเป็นมุมนี้เนี่ยเขาก็ได้ผลประโยชน์ไป แต่พอ มันย้อนกลับ ท่องเที่ยวกลับมา
อืม
คนย้ายกลับมาทำงานในเมืองท่องเที่ยวเหมือนเดิม มาหารายได้แสวงโชคในเมืองเหมือนเดิม
ครับ
มันจะเริ่มกลับขาแล้วว่าคนที่เคยได้ประโยชน์จะกลายเป็นเสียประโยชน์นะครับ คนที่เคยเสียประโยชน์กลับมาได้ประโยชน์เนี่ยก็แน่นอนเป็นกลุ่ม
อืม ครับ
หัวเมืองนะครับ ที่จะกลับมา พังงาดอีกครั้งนะครับ ตัวของ ซี อาร์ ซีเอง CPALL เอง
ครับ
Home Pro เองก็ควรจะกลับมา เอ่อ outperform ตัวของตัว global เองนะครับ
งั้น งั้นผมพูดใหม่นะ ว่าตอนนี้เราต้องมองอนาคตกันนะครับ ฉะนั้นก็เลยกลับไปมองนะครับ ค้าปลีกในเมืองเนี่ย ว่าถ้าเปิดประเทศได้และนักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ย น่าจะได้ประโยชน์ แล้วซื้อหุ้นเนี่ยก็เป็นการมองอนาคตด้วยนะครับดังนั้นก็คงจะให้น้ำหนักเชิงบวกนะครับ
ครับ
กับค้าปลีกในเมืองมากกว่าค้าปลีกนอกเมืองอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คุณเอกครับ
ครับ
ดังนั้นกลุ่มค้าปลีกเราไปเริ่มต้นกันที่ค้าปลีกในเมืองก่อนดีไหมนะครับ นะครับ งั้นขอไปที่ CPALL นะครับ เจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น กันก่อนเลยดีไหมครับ คุณเอกครับ
ครับ ก็ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเราให้เป้าหมายที่ หกสิบหก บาทนะครับ บอกแบบนี้ก็มุมมองก็คือปีนี้คงเป็นปีที่ไม่ค่อยดีของเขานะครับ
ครับ
เพราะว่าแน่นอนไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอย่างอย่างมีนัยยะนะครับ จะเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็แบบที่เรียนไปเบื้องต้นคือ
ครับ
ไตรมาสสี่นะครับ แล้วช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นทำไม CPALL ถึงลงแรงจังเลยนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าในแง่ของยอดขายเนี่ย มันมันมัน disappoint นะครับ แล้วก็รวมถึงว่า
ครับ
CPALL เนี่ยไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้ออีกแล้วนะครับ เพราะ CPALL เนี่ยเขามี Tesco เข้ามาด้วยนะครับ
อืม
Tesco เป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่า Tesco เนี่ย ก็เอ่อโดนผลกระทบค่อนข้าง เยอะนะครับ ที่เอ่อคนเนี่ยก็กลัวนะครับ ไม่กล้าออกจากบ้านไปเนี่ย แน่นอนตัวของ
ครับ
Hypermarket เนี่ยเป็น ก็คงมี traffic ของคนที่เยอะนะครับ เข้าไป
อืม
ทานอาหารไปซื้อของไปอะไรเนี่ยก็คนอาจจะเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลามีกังวลเรื่องโควิดเนี่ยก็แน่นอนก็ควรจะคนก็จะกลัวในในส่วนนี้นะครับ ฉะนั้น ในแง่ของยอดขาย ของ Tesco เนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เลยส่วนถึงค่าเช่าที่
ครับ
Tesco เขา ปล่อยเช่าเนี่ยก็ก็แย่ด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะคล้ายๆกับภาพ
ต้องต้องดูแลผู้เช่า
ใช่ครับอาจจะคล้ายๆกับตัวที่ บี เจ ซี เขาเขามีให้หรือ Big C เนี่ยเขาให้คนอื่นเหมือนกันนะครับก็เป็นภาพคล้ายๆกับคนอื่นไปนะครับฉะนั้นเนี่ยพอ Tesco ออกมาไม่ค่อยดีแล้วมีดอกเบี้ยที่เขาที่เซเว่นเนี่ยไปซื้อ Tesco เข้ามาโดนเข้ามาในไตรมาสนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นภาพที่กำไรก็อาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับแล้วราคาหุ้นก็
อืม ครับ
พักตัวลงมานะครับในจุดนี้
ครับ
นะฮะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมราคาลงมาหลายเด้งเหลือเกินนะครับ <chuckles> หลายเด้งเหลือเกินนักท่องเที่ยวก็ยังไม่กลับมานะ
ครับผม
แถม เทสโก้ ที่ต้องไปกู้ไปซื้อมาเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบนะ
ครับ
จาก จากลูกค้าก็ยังกังวลก็เลยยังไม่ออกมาจับจ่ายใช้สอยเท่าที่ควรนะแล้วก็เงินที่ไปกู้มามันก็มีดอกด้วยนะครับก็เลยเป็นปัจจัยกดดันราคาหุ้น
ครับ ครับ
CPALL ให้ปรับลดลง ตัว Same Store Sales Growth หรือว่ายอดขายสาขาเดิมเนี่ย ก็ยังลดลงอยู่ด้วยไหมครับ
ครับ
คุณเอกครับ CPALL ลดลงด้วยใช่ไหม
ครับก็ต้องบอกว่าในแง่ของไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ลบเยอะนะครับแล้วส่วนไตรมาสสองเนี่ยเท่าที่เคยเอ่อคุยกับทางบริษัทมานะครับเดือนสี่นะครับก็ครึ่งครึ่งเดือนแรกนะครับตอนที่ยังไม่กังวลเรื่องเวฟสามกันมากเนี่ยยังบวกได้นะครับแต่พอมาช่วงครึ่งหลังของเดือนสี่ก็อ่อนตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม โดน
คนก็เริ่มไม่ได้ออกจากบ้านแล้วอะไรแล้วด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
เออ ครับ
เอ่อค่อนข้างน่ากังวลกังวลในในระยะสั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วพอเป็นแบบนี้คนก็มองกลับไปว่าโอเคเซเว่นก็คงโดนบ้าง
ครับ อืม
แต่เทสโก้เอายังไงนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่าลืมว่าเทสโก้เนี่ยพอคนไม่ออกจากบ้านอ่ะค่าเช่าที่เขาต้องลดให้อาจจะต้องมีเยอะขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ย
เออ
รายได้ที่ได้จากเทสโก้อาจจะ
ต้องลดลง
น้อยลงไปนะครับแต่ดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับฉะนั้นในแง่ของราคาหุ้นก็อย่างที่เห็นภาพนะครับก็คืออ่อนตัวลงมาอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ อา ครับ เอ่อ เป็น เป็น เอ่อ ไม่ลื่นอะ <chuckles> นะครับ
<chuckles>
ก็ลดลงมานะครับแต่
ครับ
แต่ภาพจากนี้ไปกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ คุณเอกครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็แบบที่เรียนเบื้องต้นนะครับถ้าการฉีดวัคซีนเร่งตัวขึ้นมาได้ดีนะครับเอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราเปิดกลับมาเปิดเมืองอีกรอบนึงเนี่ยค่าเช่าก็ต้องฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็รายได้ก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ปีนี้คงเป็นปีที่เอ่อโชคร้ายนะครับของทาง CPALL นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าปีนี้เป็นปีเดียวนะครับที่ดูแล้วเนี่ย แบบโดนหลายเด้งนะครับ และคงไม่โดนหลายเด้งแบบนี้อีกแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ
เอ่อ ปีหน้าเปิดประเทศได้นะครับ ก็ควรจะมีการฟื้นตัวอย่างมีนัยยะได้เหมือนกันในเรื่องของตัว เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ตัวของ Tesco นะครับ
ครับอาจจะเป็นลักษณะต้นต้นร้ายแต่ปลายกำลังจะกลับมาดีก็ได้นะนะครับ
ครับผม
จึงนำมาซึ่งคำแนะนำซื้อ CPALL นะครับหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณเอกสิทธิ์แนะนำซื้อนะครับเป้าปลายปีให้ไว้เท่าไหร่นะครับ
ครับผม หกสิบหก บาทครับ
เป้าปลายปีหกสิบหกบาทสำหรับ CPALL จาก CPALL ซึ่งถือเป็นแม่ก็ได้ไหมถ้าพูดความสัมพันธ์ระหว่าง CPALL กับ MAKRO แม่ไปแล้วไปต่อกันที่ลูกดีไหมครับคุณเอกครับ
ได้ครับ ตัวของสยาม MAKRO นะครับ Cash and Carry เบอร์หนึ่งเมืองไทยนะครับ ก็
อืม
ต้องบอกว่าเรามีมุมมองเป็นบวกกว่าตัว CPALL นะครับ เพราะว่าถึงแม้จะขายสินค้าเป็น เป็นฟู้ดคล้ายๆ CPALL นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ
ครับ
Same Store Sale เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้แย่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปรับตัวลดลงเท่าของ CPALL นะครับ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าตัวของ
ครับ อืม
MAKRO เนี่ยเขามีลูกค้าหลากหลายนะครับ
ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อ พอคน คนต้องกินต้องใช้นะครับ ทุกคนเนี่ยก็ต้องกินน้ำเท่าเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนที่ซื้อนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอคนไม่อยู่หัวเมือง คนกลับไปอยู่บ้านอยู่รอบๆนอกเนี่ย แต่ต้องกินน้ำเนี่ย เขาแค่เปลี่ยนจากการซื้อในเซเว่น ไปซื้อในโชห่วย หรือซื้อจากที่อื่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ย โชห่วยก็ต้องไปซื้อน้ำจาก MAKRO มาขายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้ว
อืมอืม
คนที่ได้ผลประโยชน์เป็นบวกหน่อยเนี่ยก็คือตัวของ MAKRO นะครับ ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็จะเห็นว่า MAKRO เนี่ย รายได้เขาไม่ได้กระทบเยอะนะครับ จากการที่นักท่องเที่ยวหายไปเลยนะครับ
ครับ อืม
เขากลับที่จะเหมือนกับมี มีส่วนได้ส่วนเสียที่ ที่มัน ออฟเซ็ต กันไปนะครับ ทำให้ราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงมากขนาดนั้นนะครับ ในเรื่องของตัว MAKRO นะครับ
ครับ
แล้วส่วนบวกที่ดูแล้วอาจจะเป็นเทรนด์หลังจากนี้ได้เนี่ย ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ
อืม
แต่ยังไม่ แต่ยังไม่ชัดมากนะครับ ก็คือในส่วนของตัวลูกค้ากลุ่มร้านอาหารนะครับ ต้องบอกว่า
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้อาจจะลิงก์กับตัว เอ่อ อาจจะมีการลิงก์กับ CENTEL หรือ MINT เล็กน้อยในส่วนของอาหารของเขานะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย พอปิดเมืองเนี่ย ทุกคนก็เริ่มใช้แอปพลิเคชันนะครับ Grab Food
อื ม
Food Panda อะไรกันนะ
อืม
พี่ยุทธนามีได้เคยลองนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ก่อนที่จะมี พวกแพลตฟอร์มนี้เนี่ย ถ้าเราจะนึกกินข้าวที่บ้านเนี่ย
อืม
เราก็ต้องหนีให้พ้น ไก่ทอด พิซซ่า นะครับ หรือเบอร์เกอร์นะครับ
เบื้องต้นเบื้องต้น
ใช่ ใช่ครับผม แต่ทีนี้เนี่ย พอมันมี Food Delivery เข้ามาเนี่ย Choice ที่เราเลือกเนี่ยมันเยอะขึ้น นะครับ แล้วมันกลายว่า พอคนไม่มีงานเนี่ยเขาก็เอ่อคิดแล้วต้องหางานทางไหนนะครับ กลุ่มคนส่วนหนึ่งก็มาทำร้านอาหาร ขายบนแพลตฟอร์มนี้
อืม
แล้วกลับกลายว่ารายได้ดี
ไม่ต้องมีหน้าร้านด้วยใช่ไหมไม่ต้องมีหน้าร้านด้วยอืม
นะครับแล้ว ใช่ครับ ไม่เสียค่าเช่าด้วยนะครับ ก็การว่า มี food operator เล็กๆน้อยๆเนี่ยเปิดร้านอาหารขึ้นมาเยอะขึ้นพอสมควรในในเรื่องของ food plat เอ่อ delivery platform นี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นสิ่งที่ พอคนเปิดร้านอาหารเล็กๆ อยากขายของ ต้องซื้อ อาหารไปทำต้องซื้อไปทำขายเนี่ยก็ต้องแน่นอน เข้าซื้อไปไปซื้อที่ MAKRO นะครับฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ช่วง
แมคโคร อืม
ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของกลุ่ม HoReCa ของ MAKRO เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็น hotel ซะเยอะนะครับ แต่พอ hotel มันเจ๊งมันแย่ลงไปเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
ทำไม HoReCa เนี่ยมันถึงกลับมาเป็นบวกได้นะครับ ช่วงปลายช่วงช่วง คิว สาม ปีที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่า
ครับ
เป็นกลุ่ม ร้านอาหารเล็กๆเนี่ยที่เปิดใหม่ขึ้นมาอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ย
อืม
ซื้อเขาเยอะขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ same store sale ของ MAKRO เนี่ย โดยที่ร้านอาหารที่ลิงก์กับท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยยังไม่ทันจะเปิดเลยนักท่องเที่ยวไม่มาเลยก็กลับมาเป็นบวกได้เหมือนกัน
อา
นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมนี้ที่ว่า
ครับ
ถ้าเราเปิดประเทศแล้วแล้วเทรนด์ food delivery ยังมียังดีอยู่เนี่ย
ครับ
ในแง่ของยอดขาย MAKRO เนี่ยอาจจะกลับมา เด่นโดดเด่นกว่าคนอื่นได้เหมือนกันนะครับในแง่ในแง่มุมนี้นะครับในส่วนของ
ครับ
MAKRO นะครับ
ครับ ฟังดูแล้วคุณเอกสิทธิ์น่าจะชอบลูกคือ MAKRO มากกว่า CPALL นะ ฟังจากน้ำเสียงนะครับ
ครับ
นะหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณเอกสิทธิ์แนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของสยาม MAKRO ครับ
ซื้อเป้าหมาย สี่สิบสอง บาทครับ
ซื้อนะครับราคาเป้าหมาย สี่สิบสอง บาทนะครับ ติงนิดเดียวนะคือในเชิงเทคนิคเนี่ยมันยังไม่กลับมายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยเลยคุณเอก <laughs> นะเส้นสองร้อยของสยาม MAKRO อยู่แถวๆสามสิบแปดบาทอะถ้าราคากลับมายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยให้ได้แบบด้วยวอลลุ่มหนาๆซะหน่อยนะโอ้โหจะจะออร่าเปล่งประกายมากกว่านี้เยอะเลยนะคุณเอกนะนะครับแต่เชิงพื้นฐานแนะนำซื้อนะครับแนะนำซื้อเป้าปลายปี
ครับผม ครับผม
สี่สิบสอง บาท ตกลงชัดๆเลยชอบลูกคือสยาม MAKRO มากกว่าแม่คือ CPALL ใช่ไหมครับคุณเอก
ครับผม
นะฮะแต่ต้องตามต่อไปว่าเด่นที่สุดในกลุ่มนี้หรือเปล่า <laughs> ตามกันต่อนะครับ